ผมมีโรคประจำตัวที่เป็นมา10 กว่าปีครับ คือจะตึงที่สะบัก ตึงขึ้นมาที่คอแล้วจะปวดศีรษะด้วยครับ ไปหาหมอที่ไหนก็ไม่หาย ทานยายังไงก็ไม่หายครับ10 กว่าปีเผอิญมีอยู่วันหนึ่งครับ ลูกศิษย์ที่เล่นโยคะแบบจริงๆจังๆนะครับ แนะนำให้ผมทำท่านี้ครับ ให้เริ่มแบบนี้นะครับ ยกแขนขวาขึ้น ฉากกับลำตัวนะครับ หักข้อศอกให้ฉากกันด้วย คราวนี้ให้ใช้แขนซ้ายนะครับ ให้ข้อพับของศอกซ้ายอยู่ใต้แขนขวาแบบนี้ครับ แล้วก็บิดมือให้มันประกบเข้าหากันคล้ายๆพนมมือครับ ยกขึ้นให้ศอกตั้งขึ้นนะครับ แล้วก้มศีรษะให้ศีรษะลงไปแตะกับแขนที่อยู่ต่ำกว่า ถ้าแตะไม่ได้นะครับ ขอให้ลงไปให้ลึกที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ หายใจลึกๆครับ หายใจออกยาวๆ นับหนึ่งครับ หายเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ นับสองทำให้ครบ10 ครั้งนะครับ แล้วเปลี่ยนมาเป็นแขนซ้ายแทนให้แขนซ้ายเป็นแกน เหมือนกันครับ10 ครั้ง ผมทำท่ายืดเส้นนี้อยู่อาทิตย์หนึ่งครับ อาการปวดมา10 กว่าปีหายเป็นปลิดทิ้งครับ ไม่น่าเชื่อเลยครับธนกอล์ฟที่มีอาการตึงที่สะบักนะครับสะบักจม ตึงที่คอหนักที่ศีรษะ ไม่ว่าจะเกิดจากเครียด นั่งหน้าคอมมากเกินไป หรือว่าปวดเพราะตีกอล์ฟนะครับ ขอให้ลองยืดเส้นแบบโยคะนี่ดูครับ